เอาละครับก็กลับสวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมตอนนี้ก็อยู่กับ Minecraft สอนสร้างบ้านกันอีกแล้วนะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาสอนสร้างบ้านโมเดิร์นหลังนี้เลยนะครับนะ ก็จะเป็นบ้านโมเดิร์นหลังเล็กๆน่ารักน่ารักอีกแล้วนะครับผมนะแม่หลังนี้โอ้โหสวยงามนะครับนะและก่อนจะไปรับชมการสอนสร้างบ้านนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับนะ เราก็ไปเริ่มสร้างกันได้เลยนะครับขั้นแรกนะครับเราก็วางบล็อกควอตไป13บล็อกเลยนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13แล้วก็วางต่อมาด้านนี้อีก5บล็อกนะครับ1 2 3 4 5นะครับผมนะแล้วก็เลี้ยวมาด้านนี้อีก3บล็อกจึบจึบจึบตรงนี้นะครับเราก็วางออกมา3บล็อกนะจึบจึบจึบแล้ว3บล็อกตรงนี้ที่เหลือนะครับเราก็วางออกมา10บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับ โอเค ก็วางออกมาเลยนะครับนะ10บล็อกนะครับ จึ๊บแล้วจากนั้นนะครับตรงนี้เราก็วางขึ้นมา4บล็อกนะครับ1 2 3 4นะครับผมนะตรงนี้วางขึ้นมา2บล็อกก่อนนะครับจึ๊บจึ๊บตรงนี้ด้วยจึ๊บจึ๊บนะครับแล้วก็วางด้านบนอีก2บล็อกจึ๊บจึ๊บ ก็เป็นห้องน้ำอีกตามเคยนะจ๊ะโอ้โหแม่ก็มีห้องน้ำอีกแล้วนะครับ แล้วตรงนี้ก็วางขึ้นมาเลยนะครับนะด้านนี้ก็วางขึ้นมาให้หมดเลยนะครับผม จึ๊บ แล้วก็มาวางด้านนี้ โอ้โหเดี๋ยววางผิดบัดโถเอ้ยแม่วางผิดทุกคลิปผมเนี่ยบัดโถบ่นตัวเองนะเนี่ยแล้วเราก็มากั้นห้องกันเลยนะครับนะ มากั้นห้องน้ำนะครับโอ้โหแม่ห้องน้ำนี่มันมีทุกหลังเลยนะครับบ้านโมเดิร์นเนี่ยบัดโถเอ้ย จึ๊บพอเรากั้นห้องน้ำเสร็จแล้วนะครับเราก็มาทำตัวบ้านกันต่อเลยนะครับนะเราก็วางขึ้นมาก่อนนะครับตรงนี้จึ๊บ แล้วก็วางยาวมา4บล็อกนะครับตรงนี้จึ๊บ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 โอเคแล้วก็วางขึ้นมานะครับ ตรงนี้เราก็เหลือเอาไว้ใส่กระจกนะครับนะ เป็นหน้าต่างนะครับผม โอเคตรงนี้ก็วางขึ้นมาเลยนะครับ จึ๊บตรงนี้เราต้องทุบออกบล็อกหนึ่งนะครับพอดีผมลืมนะครับผมนะขอโทษด้วยนะครับแล้วด้านบนห้องน้ำตรงนี้นะครับเราก็วางปิดไปเลยนะครับนะจึ๊บจึ๊บ จึ๊บ แล้วส่วนตรงนี้นะครับเราก็นับเข้ามาบล็อกหนึ่งนะแล้วก็วางออกมา8บล็อกนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8นะครับผม เราก็วางออกมาเลยนะครับนะโอ้โหนะครับนี่ก็เป็นหลังคาบ้านนั่นเองนะครับนะ เราก็มาเริ่มทำหลังคาบ้านแล้วนะครับทีนี้ จึ๊บแล้วตรงนี้นะครับเราก็เว้นมา2บล็อกนะครับแล้วก็วางขึ้นมา4บล็อกนะ1 2 3 4นะครับส่วนตรงนี้เว้นออกมา3บล็อกนะครับแล้วก็วางขึ้นมานะ จึ๊บ แล้วเราก็ใช้เป็น slab บล็อกคอร์นะครับวางไปตรงนี้นะครับผมนะ วางอ้อมๆมาถึงตรงนี้นะครับ จึ๊บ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 ถึงตรงนี้นะครับแล้วตรงนี้ก็วางออกมานะ จึ๊บแบบนี้นะครับผมนะแล้วเราก็วางออกมานะครับ จึ๊บ จึ๊บ จึ๊บแล้วก็เอามาวางตรงนี้ด้วยนะครับ วางอ้อมๆมาถึงตรงนี้นะครับถึงตรงนี้นะจ๊ะ จึ๊บแล้วจากนั้นนะครับเราก็เอามาวางทับชั้นบนแบบนี้นะครับ วางทับไปเลยนะครับผมนะ โอเค พอเราวางทับเสร็จแล้วนะครับนะต่อมาเราก็วางออกมาตรงนี้อีกนะครับผมโอเค วางอ้อมๆมาเลยนะครับ อ้อมๆอีกแล้วปะโถนะครับ แล้วก็เอามาวางรอบๆอีกรอบหนึ่งนะครับ อีกรอบหนึ่งอีกรอบเดียวเท่านั้นนะจ๊ะปะโถโอ้โหบ้านหลังนี้แม่มันซับซ้อนนะครับ นะครับผมนะมันหลายขั้นตอนนั่นเองนะครับโอ้โหแม่ปะโถเอ้ย หลายขั้นตอน เดี๋ยวต่อมานะครับเราก็เอาบล็อกไม้ birch ปอกเปลือกนะวางขึ้นมาตรงนี้นะครับผมนะ จึ๊บโอเคตรงนี้ก็จะเป็นประตูทางเข้านะครับ จึ๊บ โอเคแล้วก็วางตรงนี้ จึ๊บแล้วก็วางมาตรงนี้ด้วยนะครับนะโอเคตรงนี้ก็วางมาเลยนะครับ จึ๊บตรงนี้ก็วางขึ้นมา จึ๊บแล้วเราก็มาใส่ประตูนะครับจึ๊บก็ใส่ประตูห้องน้ำเข้าไปก่อนนะครับตามเคยนะครับแล้วก็ตามมาด้วยประตูทางเข้าบ้านจึ๊บ แล้วก็ตามมาด้วยการใส่กระจกนะครับโอ้โหแม่ก็เป็น step เดิมๆของเราเลยนะครับ เยอะแม่เป็นขั้นเป็นตอนบัดโท โอเค แล้วก็กระจกด้านหลังตรงนี้นะครับกระจกบานใหญ่ตรงนี้นะครับนะ จึ๊บ แล้วก็กระจกห้องน้ำจึ๊บจึ๊บ ด้านหน้าด้วย ด้านหน้าด้วยนะจ๊ะจึ๊บจึ๊บแล้วก็เอารั้วไม้สนนะครับมาใส่ตรงนี้นะจึ๊บจึ๊บจึ๊บก็เหลือด้านล่างเอาไว้นะครับผมนะ จึ๊บจึ๊บตรงนี้ก็วางออกมา2อันนะครับ จึ๊บเสร็จแล้วนะครับก็เอาใบไม้มาวางด้านล่างตรงนี้นะครับผมนะจึ๊บจึ๊บตรงที่เราเหลือเอาไว้นะครับแล้วก็วางออกมาตรงนี้อีก4บล็อก1 2 3 4นะครับแล้วก็เอาต้นไผ่มาใส่ตรงนี้นะครับผมนะ ตกแต่งนะครับ แล้วอย่างสุดท้ายนะครับเราก็เอาบล็อกหินมาใส่ตรงนี้นะครับ เป็นอย่างสุดท้ายแล้วนะจ๊ะบัดโทนะ จึ๊บ แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วครับกับบ้านโมเดิร์นหลังนี้ของเรานะครับนะแม่เป็นไง น่ารักนะครับโทนสีขาวนะครับผมนะโอเคก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจเล็กๆน้อยๆให้กับผมด้วยนะครับนะคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับบ๊ายบายไปแล้ว